สบายดีพี่น้องมาเก็บพักกันทิ้นเก็บเอายอดออกมาก,กันทิ้นมากลับตำมังหงเด้อพี่น้องเด้อเห็นบอเนีน่ยยอดพักกันทิ้นก็นมกักมันยอดมันบม่ค่อยมีหรอกมัจมกออนจะมักอ่อนมอ่อนมักแกเห็นบอลเนี่เก็บอเอาพักพักกันทิ้นพี่น้องเอ่ยกองมกัก กันขินกับแกะกับอันตำมะฮงเด้อนี่เลยเห็นบอลไหมกับตำมะฮงเก็บอวัยวกันทิ้นไปล้างนา้ำล้างน้ำก่อนเนาะแล้วสิไปกับตำมะฮง <c oughs> บอลนี่ กันทินของมากเด้อพี dar, dar, ่น้องเด้อมาเด้อมาเด้อมากินนํำกันเด้อพี่น้องเอ้ยนีนบอฮักกันทินฮักกันทินก็ตำมะฮงตำมะฮงเรียบร้อยแล้วนี่ใส่เข้าแล้วมาเด้อมาเด้อมากินตำมะฮงนํำกันเด้อพี่น้อง มาเดอ้อมาเดอ้อพี่น้องเอ้ยกินั آ, จ่จอาอ้าน้ำกันเดอ้อพี่น้องเอ้ยเห็นบ่พักกันทิ้นกับตำมะฮงแซบแซบนัวนัว,นวกินข้าวช่วยน้ำกันเดอ้อพี่น้องเดอ้อมาเดอ้อมาเดอ้อมากินข้าวเที่ยงน้ำกันตำมะฮง คือแยกตามมุหงก็เลยตามจินกระพักกันทิ้นกระพักเนา่า